ตอนที่สาม เสียงเอะอะโวยวายแว่วมาแต่ไกลทุกคนต่างมองไปข้างหน้าเซี่ยเจ๋อหลี่ได้ยินเสียงนั้นหน้าของเขาก็เปลี่ยนสีโดยพลันรีบรุดไปทันทีฉินมู่หลานก็จำได้เช่นกันว่าเสียงเมื่อครู่นี้เป็นของหลี่เสวียเยี่ยน ดังนั้นเธอจึงรีบตามไปติดๆตอนที่เธอมาถึงเห็นเพียงหลี่เสวียเยี่ยนกอดเซี่ยเจ๋ออวี่เอาไว้ร่ำให้แทบขาดใจชาวบ้านที่มุงดูอยู่รอบๆต่างก็ทอดถอนใจอยู่ตรงนั้น เฮ้อ เสี่ยวอวี่เจ้าเด็กคนนี้ยังเล็กอยู่เลยนึกไม่ถึงว่าจะด่วนจากไปแล้วน่าสงสารจริงๆใช่แล้วพลัดตกลงไปในน้ำขนาดนั้นพอช่วยขึ้นมาได้ก็ไร้ลมหายใจแล้ว เซี่ยเจ๋อหลี่รุดมาถึงข้างหน้าแล้วพี่สะใภ้เร็วเข้าพวกเรารีบไปส่งเสี่ยวอวี่ที่โรงพยาบาลกันเถอะ ใช่ใช่ ไปโรงพยาบาล หลี่เสวียเยี่ยนชาว่าไปทั้งตัวเมื่อได้ยินคำพูดของเซี่ยเจ๋อหลี่หล่อนก็พยักหน้ารับโดยไม่รู้ตัว ฉินมู่หลานเห็นสีหน้าซีดเซียวของเด็กแล้วก็รีบคว้าตัวเด็กออกมาวางให้นอนราบลงกับพื้นตรวจดูภายในช่องปากเขาจากนั้นจึงเริ่มลงมือช่วยชีวิต ไว้เธอทำอะไรเธอจะทำอะไรกับเสี่ยวอวี เมื่อเห็นการกระทำของฉินมู่หลานหลี่เสวียเยี่ยนถึงกลับมารู้สึกตัวพุ่งเข้าไปหาเธอราวกับคนเสียสติ เงียบซะ ฉินมู่หลานพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึมถ้าอยากให้ลูกของพี่รอดชีวิตก็รอฉันอยู่นิ่งๆเห็นฉินมู่หลานเป็นแบบนี้หลี่เสวียนพลันรู้สึกกลัวขึ้นมา แต่เมื่อหายตกใจก็เห็นฉินมู่หลานกำลังกดหน้าอกสลับกับจูบเสี่ยวอวีหล่อนตกตะลึงไปทันทีเมื่อครู่นี้หล่อนคิดว่าฉินมู่หลานจะมีวิธีจะจริงๆแต่ตอนนี้ดูแล้วฉินมู่หลานเชื่อถือไม่ได้สักนิดเธอทำแบบนี้จะช่วยเสี่ยวอวีได้อย่างไรกัน เธอหยุดเดี๋ยวนี้นะหลี่เสวียเยี่ยนพูดพลางจะพุ่งเข้าไปหาอีกครั้ง เซี่ยเจ๋อหลี่รีบห้ามหลี่เสวียเยี่ยนเอาไว้พี่สะใภ้รอก่อนเถอะ เขาเห็นสีหน้าจริงจังของฉินมู่หลานและการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ก็เกิดความหวังเลือนรางขึ้นมาอย่างไร้สาเหตุ ปล่อยพี่เธอปล่อยพี่หลี่เสวียเยี่ยนเห็นตนเองถูกดึงรั้งไว้จึงดิ้นรนขัดขืนอย่างรุนแรง เย่เสี่ยวเหอและคนอื่นๆที่ตามมาทีหลังเห็นภาพนี้ก็พูดจาเหน็บแนมขึ้นมาอย่างอดไม่ได้ ฉินมู่หลานเธอรีบหยุดมือเธอเสี่ยวอวีหมดลมหายใจแล้วเธอยังจะทำลายร่างกายเขาอีกหรือไง นั่นสิเธอรีบปล่อยเสี่ยวอวีเร็วเข้า ใช่แล้วแล้วรีบหยุดเถอะเธอคิดว่าเธอเป็นใครน่าจะเสกทำให้คนกลับมามีชีวิตได้หรือไง คนที่รายล้อมอยู่ตรงนั้นพากันพูดถักถางฉินมู่หลานแต่ฉินมู่หลานไม่ได้หยุดมือช่วยชีวิตเด็กน้อยต่อไปอย่างมีระเบียบแบบแผน อึก จู่ๆเสี่ยวอวีก็สำลักน้ำออกมาจากนั้นก็ไอโคลกอย่างรุนแรง ฉินมู่หลานเห็นดังนี้แล้วก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกจากนั้นจึงพลิกตัวเสี่ยวอวีใช้มือข้างที่ว่างตบหลังเสี่ยวอวีแรงๆเสี่ยวอวีสำลักน้ำออกมามากกว่าเดิม จากนั้นค่อยๆลืมตาขึ้นปล่อยโฮออกมาเสียงดังฮือ เมื่อคนที่อยู่รอบๆได้ยินเสียงร้องไห้พวกเขาต่างก็ตกใจสุดท้ายไม่รู้ว่าใครเป็นคนเปิดปากขึ้น ฟื้นฟื้นแล้วหลี่เสวียเยี่ยนเป็นคนแรกที่ตอบสนองหล่อนขืนตัวหลุดจากมือของเซี่ยเจ๋อหลี่รีบปรีเข้าไปหาลูกชายของตัวเอง เสี่ยวอวี ฮือแม่จ๋า เสี่ยวอวีน้ำตาไหลพรากออกมากอดหลี่เสวียเยี่ยนไม่ยอมปล่อย คนที่อยู่รอบๆเห็นเสี่ยวอวีร้องไห้เสียงดังขนาดนี้แล้วก็พูดขึ้นมาอย่างอดไม่ไหว ร้องไห้ได้ขนาดนี้ดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรแล้ว ใช่แล้วร้องไห้ออกมาได้คงดีขึ้นแล้ว ถึงตอนนี้ทุกคนก็ตระหนักได้ว่าเมื่อครู่นี้ฉินมู่หลานกำลังช่วยคนจริงๆนึกไม่ถึงว่านางหนูจากครอบครัวฉินจะเก่งกาจขนาดนี้เมื่อครู่นี้เสี่ยวอวีไม่มีลมหายใจแล้วกลับถูกหล่อนช่วยจนฟื้นขึ้นมาได้ ใช่แล้วแล้วคิดไม่ถึงเลยดูเหมือนผู้เฒ่าฉินจะมีคนสืบทอดแล้ว คนรอบด้านต่างพูดคุยกันอื้ออึงเซ็งแซ่ฉินมู่หลานจึงถือโอกาสนี้ผลักความชอบให้ฉินอวินเหอ ต้องขอบคุณคุณปู่ที่สอนฉันตั้งแต่เด็กวันนี้ถึงช่วยเสี่ยวอวีไว้ได้แต่โชคดีที่พบเสี่ยวอวีเร็วถ้าช้ากว่านี้ไป สองสาม นาทีถึงตอนนั้นก็ช่วยไม่ได้แล้ว ถึงเสี่ยวอวีจะถูกช่วยจนฟื้นแล้วแต่เมื่อครู่นี้ตอนที่ทุกคนไม่ทันสังเกตฉินมู่หลานแอบจับชีพจรของเสี่ยววี่ดูแล้วเสี่ยวอวีกำลังมีอาการหนาวสั่นแต่ตอนนี้เธอไม่มียาอยู่ในมือ ดังนั้นเธอจึงแนะนำให้หลี่เสวียเยี่ยนส่งเด็กไปโรงพยาบาล พี่สะใภ้พวกเราส่งเสี่ยวอวีไปตรวจที่โรงพยาบาลสักหน่อยเถอะค่ะดูว่ามีปัญหาอะไรอีกไหม ได้ยินคำพูดนี้หลี่เสวียนจึงรู้สึกตัวหันไปมองฉินมู่หลานอย่างซาบซึ้งใจแล้วพูดขึ้น น้องสะใภ้วันนี้ต้องขอบคุณเธอจริงๆถ้าไม่มีเธอเสี่ยวอวีของเราคง จากนั้นหล่อนก็รีบปาดน้ำตาทิ้งโดยเร็วพยักหน้าตอบตกลงได้พวกเราไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เถอะ ก่อนหน้านี้หล่อนไม่ชอบฉินมู่หลานเป็นอย่างมากคิดว่าการที่น้องสามีแต่งงานกับผู้หญิงพันนี้ครอบครัวคงวุ่นวายแต่คิดไม่ถึงเลยว่าเวลาที่หล่อนกำลังสิ้นหวังถึงที่สุดฉินมู่หลานจะเป็นคนที่ลุกขึ้นมาช่วยลูกชายของหล่อนทำให้หล่อนเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อน้องสะใภ้คนนี้เหลือไว้แค่ความซาบซึ้งใจ เซี่ยเจ๋อหลี่ที่อยู่ด้านข้างจดจ่อกับทุกความเคลื่อนไหวของฉินมู่หลานตั้งแต่ต้นทั้งยังเห็นทุกขั้นตอนที่เธอช่วยคนเอาไว้กำลังมองฉินมู่หลานอย่างไม่เชื่อสายตาเขานึกไม่ถึงจริงๆว่าฉินมู่หลานจะมีทักษะทางการแพทย์อย่างนี้แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงเป็นหลังหลานชายตัวน้อยจึงตัดสินใจส่งเขาไปยังโรงพยาบาลอีกด้านหนึ่ง เหยาจิ้งจือและเซี่ยเจ๋อเหวยก็รู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเช่นกัน จึงรีบติดตามไปเมื่อได้ยินว่าเสี่ยวอวีฟื้นแล้วทั้งสองคนต่างก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเหยาจิ้งจือรู้ว่าพวกเขากำลังจะไปโรงพยาบาลจึงรีบพาเด็กน้อยกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านแล้วไปโรงพยาบาลด้วยกัน เมื่อกลุ่มคนมาถึงโรงพยาบาลเซี่ยเจ๋อหลี่อธิบายสถานการณ์ให้หมอฟังจากนั้นจึงขอให้หมอตรวจอาการให้เสี่ยวอวี หมอคนนั้นได้ยินว่าเสี่ยวอวีถูกช่วยเอาไว้ได้หลังจากจมน้ำและหมดลมหายก็รู้สึกประหลาดใจ จริงหรือเด็กหมดลมหายใจแล้วยังถูกช่วยจนฟื้นขึ้นมาหรือ หลี่เสวียเยี่ยนที่อยู่ข้างๆรีบพยักหน้าเป็นพันวันแล้วเอ่ยใช่ค่ะน้องสะใภ้ของฉันเก่งกาจจริงๆแล้วหล่อนก็เล่าเรื่องที่ฉินมู่หลานช่วยลูกชายไว้อีกรอบหนึ่ง คุณเป็นคนช่วยชีวิตเด็กหรือ หมอคนนั้นเห็นฉินมู่หลานยังเป็นเด็กสาวก็ยังรู้สึกไม่เชื่อถือเท่าใดนัก ฉินมู่หลานรีบยิ้มกว้างแล้วบอกตั้งแต่ยังเล็กฉันก็ได้เรียนรู้จากคุณปู่มาบ้างคุณหมอตอนนี้พวกเรารีบตรวจเสี่ยวอวีให้แน่ใจเถอะค่ะ หมอได้ยินแบบนี้แล้วก็ไม่ถามอีกต่อไปเริ่มตรวจร่างกายของเสี่ยวอวี หลังจากผลตรวจทั้งหมดออกมาแล้วคุณหมอคนนั้นก็แจ้งด้วยสีหน้าผ่อนคลาย วางใจได้เด็กคนนี้ไม่มีอะไรผิดปกติเพียงแค่เป็นหวัดเพราะตกน้ำเท่านั้นผมจะเขียนใบสั่งยาแก้หวัดให้ก่อนพวกคุณกลับไปก็คอยสังเกตอาการเขาก็พอ ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ เซี่ยเจ๋อเหวยและหลี่เสวียเยี่ยนรีบร้อนขอบคุณคุณหมอคนนั้น หมอคนนั้นยิ้มแล้วโบกมือให้จากนั้นชี้ไปที่ฉินมู่หลานแล้วพูดขึ้น ถ้าพวกคุณอยากขอบคุณก็ควรขอบคุณหล่อนถ้าไม่ใช่เพราะหล่อนช่วยเด็กไว้ได้ทัน ผลที่ตามมาก็เอ่ยได้ยากแล้ว หลังจากพูดจบแล้วเขาก็หันไปมองฉินมู่หลานอย่างครุ่นคิดก่อนจะถาม สหายผู้นี้ไม่รู้ว่าคุณจะช่วยสอนวิธีช่วยคนวิธีนั้นกับพวกเราได้หรือเปล่าอนาคตถ้าเราเจอสถานการณ์อย่างนี้อีกพวกเราจะได้ลองดูคุณวางใจเถอะถ้าวิธีนี้ได้ผลจริงๆทางโรงพยาบาลของเราจะมอบธงเกียรติยศให้คุณและเราจะให้รางวัลตอบแทนคุณเช่นกัน ฉินมู่หลานพยักหน้าตอบได้แน่นอนค่ะ เธอหวังว่าจะมีคนได้เรียนรู้วิธีปฐมพยาบาลเพิ่มมากขึ้นเช่นกันเป็นแบบนี้ก็จะช่วยคนได้อีกหลายคน ตอนที่ สี่ หมอคนนั้นเห็นฉินมู่หลานตอบตกลงเขาก็รู้สึกยินดีจริงเหรอได้อย่างนั้นก็ดีมากแล้วจากนั้นจึงแนะนำตนเองผมชื่อหลี่เฉิงต้ง สวัสดีค่ะคุณหมอหลี่ฉันชื่อฉินมู่หลานค่ะฉินมู่หลานเห็นดังนี้จึงแนะนำตนเองเช่นกัน แต่เมื่อนึกขึ้นได้ว่าเสี่ยววี่ตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วเธอก็หันหน้าไปมองเซี่ยเจ๋อหลี่แล้วบอกเขาถ้าอย่างนั้นพวกคุณกลับไปก่อนเถอะฉันจะอยู่คุยกับคุณหมอหลี่ก่อนคุยเสร็จแล้วฉันจะกลับเองค่ะ เซี่ยเจ๋อหลี่ได้ยินดังนั้นก็เหลือบมองฉินมู่หลานจากนั้นหันกลับไปบอกเซี่ยเจ๋อเหวยพี่ใหญ่พวกพี่กลับไปก่อนเถอะพวกเราเสร็จจากทางนี้แล้วจะกลับไปเอง ได้ถ้าอย่างนั้นพวกเรากลับก่อนล่ะเซี่ยเจ๋อเหวยได้ยินแล้วก็พยักหน้าจากนั้นเขาหันไปขอบคุณฉินมู่หลานอย่างจริงจังอีกครั้งแม้กระทั่งเหยาจิ้งจือยังขอบคุณฉินมู่หลานเช่นเดียวกันไม่รู้ว่านางรู้สึกไปเองหรือไม่ตั้งแต่ลูกสะใภ้เล็กคนนี้แต่งเข้าบ้านมาหล่อนก็ดูแตกต่างไปจากเมื่อก่อนดูเหมือนนางจะไม่ได้รังเกียจฉินมู่หลานคนปัจจุบันนี้แล้วหวังแค่เพียงว่าหล่อนจะเป็นอย่างนี้ตลอด ฉินมู่หลานคาดไม่ถึงว่าเซี่ยเจ๋อหลี่จะอยู่ด้วยแต่เธอควรจะทำธุระให้เสร็จโดยเร็วไม่อย่างนั้นกว่าจะกลับฟ้าคงมืดแล้ว คุณหมอหลี่คะถ้าอย่างนั้นคุณลองดูว่าในโรงพยาบาลของพวกคุณมีใครพอมีเวลาว่างบ้างทุกคนจะได้ศึกษาไปพร้อมๆกันฉันจะได้สาธิตวิธีให้พวกคุณดูโดยละเอียด ได้ครับหลี่เฉิงต้องเรียกหมอและพยาบาลในโรงพยาบาลที่ว่างอยู่มา ถึงแม้หลี่เฉิงต้องจะมีเจตนาดีแต่ก็ยังมีบางคนที่ต่อต้านขึ้นมา คนหมดลมหายใจไปแล้วทำอย่างนี้จะมีประโยชน์อะไร แน่นอนว่ามีประโยชน์เนิ่นนานมาแล้วกว่า หนึ่งพัน ปีก่อนในตำราจินคุยเย่าเลเวียได้เอ่ยไว้ว่าเพื่อช่วยคนที่ผูกคอตาย ให้นอนลงบนเตียงคนหนึ่งกดมือของเขาลงบอนอกคนผู้นั้นแล้วทำการกดซ้ำๆหลายครั้ง ฉินมู่หลานบอกเล่าต้นกำเนิดและการพัฒนาของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากนั้นจึงสาธิตวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดให้ดูสุดท้ายจึงกล่าวเวลาที่ดีที่สุดในการให้ความช่วยเหลือมีเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นถ้าพวกคุณฝึกฝนวิธีนี้จนเชี่ยวชาญแล้วก็จะเพิ่มความหวังในการช่วยชีวิตคนได้มากขึ้น พูดได้ดีหลี่เฉิงต้องเป็นคนนำปรบมือขึ้นมา จากนั้นเขาจึงหันไปมองทุกคนแล้วเอ่ยพวกเราอยู่ในฐานะแพทย์ก็เพื่อช่วยคนมีวิธีการช่วยเหลือเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวิธีไม่ดีกว่าหรือ วันนี้พวกคุณต้องศึกษาวิธีการให้ดี คนอื่นๆเห็นว่าสิ่งที่ฉินมู่หลานพูดมีที่มาที่ไปจึงค่อยๆเชื่อขึ้นมาบ้างแล้ว เซี่ยเจ๋อหลี่มองฉินมู่หลานที่อยู่ตรงกลางวงล้อมเขาพลันรู้สึกว่าวินาทีนั้นเธอดูเปล่งประกายขึ้นมาทั้งคนเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ ฉินมู่หลานง่วนอยู่กับการสาธิตวิธีจึงไม่ได้สังเกตสายตาที่จับจ้องมาของเซี่ยเจ๋อหลี่เธอเห็นว่ามีคนไม่น้อยจึงให้พวกเขาจับคู่กันทดลองทำวิธีปฏิบัติจริงถ้ามีตรงไหนผิดพลาดเธอก็จะชี้แนะข้อผิดพลาดให้ฟังทันที เมื่อกระบวนการสาธิตสิ้นสุดลงแล้วฉินมู่หลานก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจที่ทุกคนศึกษาด้วยความจริงจังและปฏิบัติออกมาได้ดี โดยในหมู่พวกเขามีคุณหมอหลี่ทำได้ดีที่สุด คุณหมอหลี่ถ้าอย่างนั้นพวกเรากลับก่อนนะคะ หลี่เฉิงต้องยิ้มแล้วบอกลาฉินมู่หลานสหายฉินทำให้คุณเสียเวลาแล้วพวกคุณกลับดีๆนะครับ ค่ะ เมื่อทั้งสองคนออกมาจากประตูโรงพยาบาลแล้วเซี่ยเจ๋อหลี่จึงหันไปถามฉินมู่หลานคุณหิวไหมครับ ได้ยินคำถามนี้ฉินมู่หลานจึงตอบกลับนิดหน่อยค่ะเธอหิวแล้วจริงๆถึงอย่างไรนี่ก็เป็นเวลาบ่ายคล้อยแล้วและพวกเขาก็พลาดอาหารมื้อกลางวันไปตอนนี้เธอหิวจนไส้กิ่วแล้ว ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปหาอะไรกินหน่อยแล้วค่อยกลับนะครับ ฉินมู่หลานพยักหน้าเร็วๆจากนั้นตามเซี่ยเจ๋อหลี่ไปยังร้านอาหารของรัฐแต่โชคไม่ดีที่ในร้านตอนนี้ไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้วกระนั้นเซี่ยเจ๋อหลี่ก็ไปร้องขอหัวหน้าพ่อครัวคนนั้นจนเขายอมตกลงทำบะหมี่ให้พวกเขา ไม่มีอย่างอื่นให้กินแล้วพวกเรากินบะหมี่รองท้องเถอะขอแค่มีอาหารให้กินก็ไม่แย่แล้วฉินมู่หลานไม่เลือกมากแม้แต่น้อยมีบะหมี่ก็ดีมากแล้วค่ะลำบากคุณแล้ว เมื่อเห็นรอยยิ้มงดงามราวดอกไม้บานและดวงตาเปล่งประกายระยิบระยับของฉินมู่หลานเซี่ยเจ๋อหลี่ก็อดตะลึงไม่ได้เขาแทบจำไม่ได้แล้วว่าฉินมู่หลานที่น่ารำคาญคนก่อนหน้านั้นเป็นอย่างไรรู้สึกเพียงว่าฉินมู่หลานในตอนนี้แม้จะอวบอ้วนไปสักนิดแต่กลับดูน่ารักอย่างไม่มีสาเหตุ ฉินมู่หลานเห็นเซี่ยเจ๋อหลี่มองตนเองโดยไม่พูดอะไรก็อดถามขึ้นมาไม่ได้ทำไมคุณเอาแต่จ้องฉันล่ะคะมีอะไรติดหน้าฉันเหรอ เธอพูดพลางลูบคลำใบหน้าอ้วนกลมของตัวเองไปด้วย เซี่ยเจ๋อหลี่ได้ยินคำพูดของฉินมู่หลานจึงได้สติกลับคืนมาใบหูของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อยทว่าสีหน้ากลับไม่ปรากฏอารมณ์ใดๆเขาส่ายหัวนิ่งๆแล้วบอกเธอบนหน้าคุณไม่มีอะไรเปื้อนหรอกเมื่อครู่ผมกำลังคิดถึงเรื่องบางอย่างอยู่เลยเหม่อลอยไปนิดหน่อย ฉินมู่หลานไม่คิดอะไรมาก ตอนนี้เองบะหมี่ก็ทำเสร็จและนำมาเสิร์ฟแล้วทั้งสองคนรีบกินบะหมี่ทันที หลังจากกินบะหมี่แล้วเซี่ยเจ๋อหลี่ก็พาฉินมู่หลานกลับไปที่หมู่บ้านชิงซานตอนขามาพวกเขามาพร้อมกับวัวเทียมเกวียนของหมู่บ้านตอนนี้พวกเขาจึงต้องพึ่งขาของตัวเองกลับไป ในตอนแรกฉินมู่หลานค่อนข้างผ่อนคลายแต่หลังจากเดินไปได้สักพักเธอก็เริ่มเหนื่อยเหงื่อไหลโทรมกายไม่หยุดขณะที่ก้าวเดินเหมือนกับว่าทั้งร่างของเธอเพิ่งขึ้นมาจากน้ำเหนื่อยเกินไปแล้วจริงๆเมื่อก่อนยังไม่รู้สึกแต่ตอนนี้ค้นพบแล้วว่าจากตัวเมืองกลับไปที่หมู่บ้านชิงซานไกลมากแค่ไหน ครั้นได้ยินเสียงหอบหายใจอย่างหนักหน่วงของฉินมู่หลานเซี่ยเจ๋อหลี่จึงเอ่ยแนะนำพวกเราพักกันก่อนเถอะ ก็ดีค่ะฉินมู่หลานนั่งลงบนก้อนหินข้างๆทางเธอไม่เหลือแม้กระทั่งเรี่ยวแรงจะพูดแล้ว เซี่ยเจ๋อหลี่คิดไม่ถึงว่าฉินมู่หลานผู้มีร่างกายใหญ่โตปานนี้จะมีเรี่ยวแรงเพียงน้อยนิดเพียงเดินเป็นระยะทางสั้นๆแค่นี้ก็เดินต่อไม่ไหวแล้วแต่เขาก็นึกโทษตัวเองเหมือนกันถ้ารู้ล่วงหน้าผมคงไปหายืมจักรยานมาก่อนพวกเราจะได้กลับง่ายๆหน่อย ฉินมู่หลานเห็นเซี่ยเจ๋อหลี่ไม่เปลี่ยนสีหน้าและยังไม่มีทีท่าหอบหายใจก็รู้ว่าเขากำลังคิดเพื่อเธอแต่เธอต้องปรับเปลี่ยนตัวเองจึงส่ายหัวแล้วบอกฉันไม่เป็นไรค่ะพักสักครู่คงดีขึ้นแล้วยิ่งไปกว่านั้นฉันอ้วนขนาดนี้เดินให้มากหน่อยถือซะว่าเป็นการลดน้ำหนักทางหนึ่งแล้วค่ะ อันที่จริงคุณไม่จำเป็นต้องลดน้ำหนักหรอกแบบนี้ก็สวยเหมือนกันแม้ฉินมู่หลานจะอ้วนแต่เธอก็มีผิวขาว ดังนั้นจึงเรียกได้ว่าขาวอวบมองนานๆเข้าก็เริ่มชินแล้วอีกทั้งยังไม่ได้ดูน่าเกลียดขนาดนั้นถ้าลองมองใกล้ๆจะพบว่าอันที่จริงแล้วเครื่องหน้าของเธอประณีตลงตัวมาก ได้ยินคำพูดนี้ฉินมู่หลานก็เหลือบมองเซี่ยเจ๋อหลี่ด้วยความประหลาดใจและนึกสงสัยสุนทรียภาพของเขาขึ้นมาเขาคิดว่าแบบนี้สวยจริงๆหรือเขาคงกำลังปลอบใจตนเองกระมัง หลังจากเซี่ยเจ๋อหลี่พูดอย่างนี้ใบหูของเขาก็เริ่มแดงขึ้นมาอีกแล้ว พูดกันตามตรงเขาและฉินมู่หลานยังไม่ค่อยคุ้นเคยกันมากนัก แต่เมื่อได้เผชิญหน้าเธอวันนี้เขาไม่เพียงพูดมากขึ้นเท่านั้นน้ำเสียงยังเป็นมิตรมากขึ้นอีกด้วยกระทั่งเขายังแปลกใจตนเอง ทั้งสองคนหยุดพักครู่หนึ่งจากนั้นจึงออกเดินต่อไปจวบจนฟ้ามืดแล้วสุดท้ายพวกเขาก็กลับมาถึงบ้าน อาหลี่มู่หลานพวกเธอกลับมาเสียทีอาหารเย็นเพิ่งทำเสร็จรีบมากินข้าวเถอะลีเสวียเยี่ยนเห็นสามีภรรยาหนุ่มสาวกลับมาก็เรียกพวกเขามากินมื้อค่ำอย่างอบอุ่นวันนี้ที่ลูกชายของหล่อนปลอดภัยเป็นเพราะฉินมู่หลานมีส่วนในการช่วยเหลือมากที่สุดหล่อนจึงเห็นฉินมู่หลานดีไปหมดทุกอย่าง แม้แต่เหยาจิ้งจือก็ยังมองฉินมู่หลานด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มแล้วเรียกเธอมานั่งมู่หลานรีบมานั่งเร็ว เซี่ยเจ๋อหน้าเห็นท่าทางรักใคร่เอ็นดูที่แม่และพี่สะใภ้ใหญ่มีให้ฉินมู่หลานก็รู้สึกไม่พอใจเหอะก็แค่แมวตาบอดจับหนูตายยังพากันคิดว่าฉินมู่หลานมีความสามารถจริงๆอยู่อีก ตำราจินคุยเย่าเลเวียเป็นตำราแพทย์แผนจีนที่กล่าวถึงการรักษาโรคทั่วไปที่จางจ้งจิ่งนักปราชญ์แห่งการแพทย์ในราชวงศ์ฮั่นตะวันออกเขียนขึ้น ตอนที่ ห้า ได้ยินคำพูดของเซี่ยเจ๋อหน้าเหยาจิ้งจือก็ออกปากตำหนิทันทีหน้าหน้าอย่าพูดจาไร้สาระทุกคนเห็นกับตาว่ามู่หลานช่วยเสี่ยวอวีเอาไว้หล่อนมีความสามารถจริงๆหลี่เสวียเยี่ยนที่อยู่ข้างๆพยักหน้าเห็นด้วยแล้วเอ่ย ใช่ตอนนั้นพี่ก็อยู่ข้างๆเป็นน้องสะใภ้ที่ช่วยเสี่ยวอวีเอาไว้จริงๆสุดท้ายหลี่เสวียเยี่ยนก็อดพูดกับเซี่ยเจ๋อหน้าไม่ได้หน้าหน้ามู่หลานเป็นพี่สะใภ้รองของเธอครั้งต่อไปเธอจะพูดอย่างนี้กับหล่อนไม่ได้นะ พี่พวกพี่ เซี่ยเจ๋อหน้าพบว่าตั้งแต่พี่รองของหล่อนแต่งงานคนในครอบครัวก็ค่อยๆยอมรับในตัวฉินมู่หลานแล้วหันมาตำหนิหล่อนแทน ซึ่งทำให้หล่อนทนไม่ได้จริงๆด้วยเหตุนี้หล่อนจึงวิ่งกลับเข้าห้องไปด้วยความโมโหปัง เสียงประตูกระแทกปิดดังปังเซี่ยเจ๋อหน้าขังตัวเองไว้ในห้องนอนแล้ว เหยาจิ้งจือเห็นลูกสาวเป็นแบบนี้ก็ส่ายหัวอย่างอับจนปัญญานางไม่รู้ว่าทำไมลูกสาวของตนถึงกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว แต่เมื่อคิดว่าเซี่ยเจ๋อหลี่และฉินมู่หลานเดินทางมาไกลขนาดนั้นคงจะหิวแล้ว ดังนั้นจึงรีบบอกพวกเขาปล่อยหน้าหน้าไว้คนเดียวเถอะนั่งลงกินข้าวกัน หลังจากเดินมานานวินาทีนี้ฉินมู่หลานก็ทั้งหิวทั้งเหนื่อยแล้วจริงๆเห็นได้ชัดว่าก่อนมากินบะหมี่ไปแล้วนึกไม่ถึงว่าจะหิวเร็วขนาดนี้แต่ขณะกินข้าวเธอควบคุมปริมาณอาหารที่จะกินจึงกินข้าวแค่หนึ่งถ้วยเท่านั้นกินหมดแล้วก็ไม่กินอีก เซี่ยเจ๋อหลี่เห็นแบบนี้จึงหันไปมองฉินมู่หลานแวบหนึ่งด้วยคิดว่าเธอคงกินไม่อิ่มหลังจากลังเลใจอยู่พักหนึ่งและกำลังจะเปิดปากถามออกไปหลี่เสวียเยี่ยนก็พูดขึ้นก่อนแล้วมู่หลานฉันจะตักให้เธออีกถ้วย ฉินมู่หลานได้ยินดังนั้นพลันรีบส่ายศีรษะแล้วพูดขึ้นไม่ต้องหรอกค่ะพี่สะใภ้ฉันกินอิ่มแล้วก่อนกลับมาฉันหาอะไรกินกับเจอหลี่แล้วจึงไม่ได้หิวเท่าไหร่กินเยอะขนาดนี้พอแล้วล่ะค่ะ หลังจากได้ยินคำนี้เซี่ยเจ๋อหลี่จึงไม่พูดอะไรอีก หลังจากกินเสร็จฉินมู่หลานก็เดินเอื่อยๆกลับห้องไปเมื่อคืนนี้นอกเหนือจากความงุนงงแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรแต่คืนนี้กลับต่างออกไปตรงที่เธอตื่นเต็มตาหลังคิดว่าต่อไปตัวเองต้องนอนเตียงเดียวกับเซี่ยเจ๋อหลี่แก้มของเธอก็แดงเรื่อขึ้นมาเล็กน้อยแต่ถ้าเธอเสนอให้นอนแยกกันก็จะขัดแย้งกับท่าทางหลงไหลอย่างบ้าคลั่งก่อนหน้านี้มากเกินไปดังนั้นจู่ๆเธอจะยกเรื่องนี้ขึ้นมาไม่ได้ขณะที่ฉินมู่หลานกำลังคิดว่าจะทำอย่างไรนั้นเองเซี่ยเจ๋อหลี่ก็เข้ามาแล้วมู่หลานวันนี้ขอบคุณคุณมากถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเสี่ยวอวีครอบครัวเราต้องแย่แน่ ได้ยินแบบนี้ฉินมู่หลานจึงส่ายหัวแล้วเอ่ยไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะในเมื่อเห็นแล้วก็ต้องช่วยเหลือโชคยังดีที่พบเร็วไม่อย่างนั้นผลที่ตามมาคงเกินกว่าจะจินตนาการ เซี่ยเจ๋อหลี่มองดวงตาเปล่งประกายของฉินมู่หลานตอนที่เธอพูดถึงเรื่องช่วยคนก็อดกระพริบตาไม่ได้จากนั้นจึงนั่งลงข้างๆเตียงนี่ก็ดึกแล้วพวกเรานอนเถอะ ฉินมู่หลานได้ยินคำนั้นก็อดชะงักไม่ได้เธออ้าปากพะงาบงาบแต่ไม่พูดอะไรอีกด้วยกลัวว่าถ้าพูดมากเกินไปอาจพลั้งปากจนแสดงพิรุธออกมาได้ จึงทำเพียงพยักหน้าหงึกงักหันหน้าเข้าหาผนังห้องแล้วนอนลงบนเตียงข้างในสุด เห็นฉินมู่หลานนอนหลับไปแล้วเซี่ยเจ๋อหลี่ก็ล้มตัวลงนอนเช่นเดียวกัน ฉินมู่หลานสัมผัสได้ว่าเซี่ยเจ๋อหลี่นอนลงแล้วจึงหันหน้าไปมองเมื่อเห็นว่าพวกเขานอนห่างกันมากกว่าหนึ่งเมตรก็อดไม่ได้ที่จะถอนอหายใจออกมาด้วยความโล่งอกทว่ายังคงรู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อยเดิมทีเธอคิดว่าคืนนี้คงนอนไม่หลับแต่ก่อนที่จะรู้สึกตัวเธอก็ค่อยๆหลับไปเมื่อตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็เป็นเช้าวันใหม่แล้ว ฉินมู่หลานลุกขึ้นนั่งตัวตรงพบว่าในห้องเหลือแค่เธอคนเดียวตอนที่เธอเดินออกมาจากห้องเหยาจิ้งจือกำลังให้อาหารไก่อยู่ในลานบ้านจะว่าไปแล้วภาพตรงหน้าเธอก็ให้ความรู้สึกขัดแย้งกันเล็กน้อยถึงอย่างไรหน้าตาของเซี่ยเจอหลี่ก็ถอดแบบมาจากแม่ของเขา ดังนั้นแม้ว่าเหยาจิ้งจือจะมีอายุและหน้าตาเริ่มมีริ้วรอยแต่นางก็ยังสวยไม่ส่างไม่เหมือนหญิงชนบทสักนิด เมื่อเหยาจิ้งจือเห็นฉินมู่หลานตื่นแล้ว นางจึงส่งยิ้มให้ก่อนเอ่ยขึ้นมู่หลานมีอาหารเช้าส่วนของเธอเหลืออยู่ในครัวนะเธอล้างหน้าล้างตาแล้วไปกินเสียสิ ฉินมู่หลานได้ยินอย่างนั้นก็หน้าแดงขึ้นมาเธอตื่นสายอีกแล้วบางทีคนอื่นๆคงไปทำงานกันหมดแล้ว เหยาจิ้งจือเห็นฉินมู่หลานกระดากอายก็อดพูดไม่ได้มู่หลานเมื่อวันลำบากเธอแล้วทั้งช่วยคนแล้วต้องไปสอนพวกหมอหมออีกเธอคงเหนื่อยล้าตื่นสายหน่อยก็ไม่แปลกวันนี้เธอก็พักอยู่ที่บ้านดีๆสักวันเถอะ เมื่อวานนี้ฉินมู่หลานอยากไปสำรวจดูรอบๆหมู่บ้านแต่ก็ล้มเหลวกลางคัน ดังนั้นวันนี้เธอจึงอยากไปดูรอบๆเขาต้าชิงซานหลังจากได้ยินคำพูดของเหยาจิ้งจือเธอจึงพูดยิ้มยิ้มแม่ฉันว่ากินข้าวเช้าแล้วจะไปดูเขาต้าชิงซานหน่อยนะคะ เขาต้าชิงซานก็คือภูเขาลูกใหญ่ที่อยู่ด้านหลังหมู่บ้านชิงซานเพราะภูเขาลูกนี้เองทั้งหมู่บ้านจึงเรียกว่าหมู่บ้านชิงซาน ก็ได้เธอรีบไปกินข้าวเถอะหลังจากเรื่องเมื่อวานนี้ความรู้สึกของเหยาจิ้งจือที่มีต่อฉินมู่หลานก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ดังนั้นท่าทางที่มีต่อเธอจึงเปลี่ยนไปจากท่าทางเย็นชาเมื่อก่อน เมื่อฉินมู่หลานมาถึงห้องครัวก็พบว่าบนเตามีหมั่นโถสองลูกปลาท่องโกโจ๊กขาวหนึ่งถ้วยและไข่หนึ่งฟองอาหารเช้าอย่างนี้นับว่าล้นเหลือแต่เมื่อคิดถึงน้ำหนักของตัวเองแล้วสุดท้ายเธอจึงกินแค่เพียงไข่หนึ่งฟองและปลาท่องโกจากนั้นก็สะพายกระบุงขึ้นหลังออกจากบ้านไป แม่ฉันไปก่อนนะคะ เหยาจิ้งจือบอกลาฉินมู่หลานด้วยรอยยิ้มแต่ก็ไม่ลืมเตือนมู่หลานเธอเดินอยู่แค่รอบๆตีนเขาก็พอละอย่าเข้าไปลึกเกินไป ได้ค่ะแม่ฉันรู้แล้วฉินมู่หลานยิ้มน้อยๆแล้วพยักหน้าแต่เมื่อเดินออกมาจากประตูก็ชนเข้ากับเซี่ยเจ๋อหน้าแล้ว เซี่ยเจ๋อหน้ายังคงไม่พอใจจนถึงตอนนี้เมื่อเห็นฉินมู่หลานหล่อนก็อดมองเขม่นอย่างเกรี้ยวกราดไม่ได้เมื่อคืนนี้พวกเขาต่างพากันกินข้าวโดยนึกไม่ถึงว่าจะปล่อยให้หล่อนหิวจริงๆถ้าหล่อนไม่ไปหาอะไรกินในครัวหล่อนคงต้องเข้านอนทั้งที่ยังหิวแล้ว ฉินมู่หลานเห็นเช่นนี้ก็ไม่สนใจเซี่ยเจ๋อหน้าอีก เดินตรงไปข้างหน้าโดยไม่แม้แต่หันกลับมามอง แม่แม่ดูหล่อนสิเซี่ยเจ๋อหน้าเห็นฉินมู่หลานเมินตนก็อดมองแม่ตนเองอย่างอยากฟ้องไม่ได้ เหยาจิ้งจือมองลูกสาวตัวเองแล้วเอ่ยหน้าหน้าวันนี้เวรลูกถอนวัชพืชไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงกลับมาเร็วอย่างนี้ แม่ฉันเหนื่อยแล้วฉันก็เลยกลับมาดื่มน้ำที่บ้านหน้าเซี่ยเจ๋อหน้ารีบหาข้อแก้ตัวเอ่ยถามด้วยท่าทางเหมือนได้ใส่ใจแม่ฉินมู่หลานจะสะพายกระบุงไปทำไมหน้า หรือหล่อนจะไปตัดหญ้าให้หมู ฉินมู่หลานอะไรนั่นพี่สะใภ้รองของลูกนะ แม่ เมื่อเห็นว่าแม่กำลังจะสั่งสอนตนอีกแล้วสายตาของเซี่ยเจ๋อหน้าก็คุกรุ่นไปด้วยความขุ่นเคือง เป็นความผิดฉินมู่หลานอีกแล้วแต่เมื่อนึกถึงคำถามที่ตนอยากถามหล่อนจึงพยายามฝืนยิ้มสุดความสามารถโน้มตัวไปตรงหน้าแม่แล้วออดอ้อนเหมือนเมื่อก่อนได้ได้ฉันจะไม่เรียกฉินมู่หลานแล้วต่อไปหล่อนก็คือพี่สะใภ้รองของฉัน เหยาจิ้งจือได้ยินดังนี้ก็สีหน้าดีขึ้นไม่น้อยจากนั้นจึงบอกหล่อนมู่หลานออกไปสำรวจรอบๆเขาต้าชิงซานหน้า ได้ยินอย่างนี้แล้วเซี่ยเจ๋อหน้าก็กลอกตาจากนั้นเดินออกไปแม่ฉันจะไปทำงานต่อแล้ว หน้าหน้าลูกบอกว่าอยากดื่มน้ำไม่ใช่เหรอ โอ้แม่ฉันจำได้แล้วพี่สะใภ้ใหญ่เอาขวดน้ำไปด้วยฉันจะไปดื่มกับหล่อนแล้วกันขณะที่ผู้เซี่ยเจ๋อหน้าก็วิ่งออกไปจากบ้านแล้ว อีกทางด้านหนึ่งฉินมู่หลานก็เดินมาถึงตีนเขาต้าชิงซานแล้วเช่นกัน